เอากี่ตัวก็ได้เดี๋ยวผมเอาให้
สวัสดีครับวันนี้เรามาตกปลากันอีกแล้ว
ทำมาหากินครับ
เอาเปิดไก่ไว้รอแล้วนะ
พี่
เปิดไก่ไว้รอแล้วตกปลาได้ไก่แน่นอน
ทำมาหากิน
วันนี้เราอยู่อันนี้อะไรนะคลองพระอุดม นี่นะครับ
ที่เรานั่งกินตรงนี้
อันนี้เป็นบรรยากาศตรงคลอง
ไม่ไม่เกินห้าคน เดี๋ยวเราแยกออกไปได้เรา พี่ไปกินตรงนู้นไหม
ปลาได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ว่าได้แล้วไก่แน่นอน มีสองบริษัทวันนี้มี อะไรนะจีรพันธ์
ได้ไม่เกินห้าคน เราไม่ได้ทำกิจกรรม
กับวิเชียร ดูจีรพันธ์ดิโห สีสันสวยงามเว้ย
นี่นั่งท้ายนี่ดีกว่าค่ะ โอ้ดูแบบว่า
ตัวใหญ่มากเลย เอากระชังมาหน่อยเร็ว
โอ้ยโอ้ยได้ทอดแล้วนี่ ได้แล้วครับตัวแรกครับ
โอ้
เฮ้ย อันนี้คือปลาอะไรนะ
ปลาสร้อยปลาสร้อย
ไม่มีตัวนี้แหละที่แย่งกันกินวันนั้นน่ะ
ตะเพียนเปล่า
ปลาสร้อยปลาสร้อย กระชังอยู่หน้ารถมอเตอร์ไซค์อะฮะ ใหญ่ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่ดิ้นด้วย
อันนี้แน่นอนแน่นอนตัวนี้
อู้ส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 ู้
ใหญ่กว่าเมื่อกี้หน่อยนึง
ไม่น่าหน่อยพี่
ใหญ่เยอะเหรอ
ใหญ่กว่าใหญ่กว่า
น้องใช้ไส้เดือน
บ้านผมเรียกปลาอะไรวะนี่ปลาสร้อยเหรอ
อันนี้ปลาตะเพียนไหมคะ
อันนี้ปลาตะเพียน
อ๋อ
ดูลงบ่อน
มาแล้วครับมาอีกแล้ว นินสักทีไม่นินไหมเอาอะไรตกอย่างเงี้ยเยอะๆก็ได้
นินนิน อันนี้นิน
อ่า ทอดกรอบไป เรียบร้อย
แต่ตัวมัน
ของเราเน้นปริมาณเยอะประมาณเจ็ดตัวโลอ่ะ
โอ้ไม่น่าไม่น่าถึงเจ็ด
สิบตัวโลแล้วกัน
ไม่ถึงพี่
ไม่ถึงอีกเหรอ
ไม่ถึงน่าจะมาสิบสามสิบสี่นู่นแหละประมาณเนี้ย
ตัวขีดอ่ะเฮ้ยอันนี้ใหญ่กว่ากุ้งอยู่นะอุ้ยอุ้ยโดนอีกแล้ว
ชี้เป็นคู่ด้วย
ผมให้โป้งดีกว่า ใช่ไหม ไม่เป็นไรยี่สิบตัวก็พอกินอยู่
แต่มันกระตุกแรงอยู่นะเอาเอาแคนปลดออกให้ด้วย
โอ้โห
กระตุกแรง
นี่ตัวใหญ่มากนะดึงมาซะแทบเป็นโอ้ยเบ็ดงออ่ะ
ไม่ใช่ลง
มาแล้วมาแล้วนี่ครับ ยังไง
แหมดิ
นี่ของแท้ของแท้
ครับผม
โอเค
ผลงาน
ถือว่าผลงานถือว่าคุ้มวันนี้ประสบความสำเร็จแล้ว
ครับผมลงทุนไม่ได้ครับสองพัน
ประมาณเกือบสองพันอ่ะ
ครับอย่าใช้คำว่าเกือบเลยครับสองพันครับ
เฮ้ยโอ้ยตะเพียนตัวใหญ่เนี่ยเนี่ยใหญ่กว่าเพื่อนเลย
เฉพาะค่าไก่ย่างก็ปาไปเกือบสามร้อยแล้วครับผม
ครับ ก็เป็นเวลาประมาณสามชั่วโมงถึงสี่ชั่วโมงครับ เราก็ตอนนี้ประมาณจะจะห้าโมงเย็นละ บรรยากาศกำลังดีครับฝนเหมือนจะตกแต่ก็ไม่ตก ร่มรื่น เดี๋ยวเรามาดู ผลประกอบการวันนี้ สู้อยู่นะครับสู้อยู่
แล้ว
เก็บแล้วเหรอ
เลิกแล้ว
เก็บแล้วนี่สองตัวครับสองตัวนะ ก็
เอาเอามาใส่ กระเทนี่
นี่ สุดยอดเลยอ่ะ
ก็ตายหมดเลย
สามโลอ่ะ
อ้วนเอาอันนี้เทลงตะข้อง
ประมาณสามโลอ่ะ
อันนี้ไม่ตายเฉยเลยว่ะ
ก็มันแช่น้ำอยู่
ถึงไหมไม่ถึง
ฮะเอาเทหน่อยเทหน่อย
อ่ะ
โอ้
โอ้โหทำอะไรกินดีวะเออได้เยอะอยู่นะ
เฮ้ย โอ้ได้กิโลได้กิโลนึงแล้วอยู่
นี่ครับ ประมาณ สิบกว่าตัว
เก็บไปก่อน
พอแล้วเดี๋ยวมาใหม่
ไหน ใช่ใช่
อันนี้เรามาดูปลาที่เราตกได้กันส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่ง
ตะเกียบ เอาที่
หอมมากครับผม
อันนี้เรียกปลาอะไรนะ
ไอ้นี่คือปลา
ปลาปลาต้อยปลาต้อย
ปลาสร้อยปลา
ตะเพียนครับผม
ปลาต้อยปลาต้อย
สร้อยนะ
ปลาตะเพียน นี่ปลาสร้อย
อ๋อ
นี่
ไอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีตัวแค่นี้ด้วยแต่ว่าตัวนี้เราเป็น
อันนี้ของเอกอันนี้ของเอก
ของผมด้วย
อันนี้ของแคนของแคน
ใหญ่สุดแล้วเนี่ยตัวนี้
อันนี้ของแคนครับ
ไม่ใช่ไอเนี่ยไอเนี่ยปลาสร้อยเนี่ยคือปลาตะเพียนตะเพียนกินอีกนะพวกมึงเนี่ยตัวเล็กขนาดนี้
อืม มึงยังจะกินกูอีกใช่ไหม
ใช่ครับผม
ครับผม
ครับ
แต่เรามีปลาใหญ่อยู่นะปลาใหญ่ที่ที่ยังไม่
ครับผมปลาใหญ่อยู่ในบ่อครับผมมีอยู่ตัวหนึ่งครับยังไม่เอาขึ้นมา
อันนู้นมันเป็นนั่นใช่ใช่
ครับผมน่าจะเป็นปลาทองทอด
กินไก่ไปก่อน
ครับผม
สามารถ
ใช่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 
ปลาทองทอด
ราคาแปดสิบบาท
เดี๋ยวลองดูนะว่ามันจะกรอบไหม
ครับ
โอ้โห
โอ้โห
มันกรอบจริงว่ะแม่ง
เอ
กรอบ้โคตร
ย อ่ะขอฟังเสียงแน่นๆอีกทีนึง
กัด เอา
ไอ้นี่คลิปนี้ฝากถึงพี่หญิงนะครับผม
เออ
กัดทั้งตัวเลย
คือปลาเนี่ยมันเป็นปลาตะเพียนตะเพียนกินกูอีก
เหมือนปลาป๋องเลยกินได้ทั้งทั้งตัว
ฟังเสียง ใช่ครับผมกินได้ทั้งตัวครับ
ล้วนเลย
เฮ้ยทำไมมันร่วนเงี้ย
นี่มันหัวมัน
ก้างเกิ้งอ่ะ
ไม่เหลืออะไรเลยครับผม
บายแล้วทำไมดีจังวะ
ตายแล้วโอ้โหได้ข้าวเหนียวมา
ที่นี่บางบัวทอง
ครับผม ทิตตี้
ไอ้แต่มันกรอบดีว่ะ
อือหือ
You know I'm gonna get you, yeah. Whatever it takes to get there. No, I won't drop you like everybody else does. Forget about your friends, they don't care where we go. If they do, we'll get lost.